HR จะเป็นหน่วยงานที่มีบทบาทสำคัญอย่างมากในการที่จะทำให้หัวหน้างานเนี่ยมีทักษะความสามารถในการที่จะ feedback ลูกน้องของเขาให้สามารถทำงานได้ผลลัพธ์ตามเป้าหมาย ให้มีการปรับปรุงเพิ่มพูนทักษะความสามารถของตัวเองรวมทั้ง การ feedback เนี่ยซึ่งผมคิดว่า เป็นเรื่องที่สำคัญมาก ที่หัวหน้าจะต้องมีทักษะความสามารถแบบนี้โดยเฉพาะตั้งแต่ Gen Y เริ่มเข้ามาทำงานในองค์กรเนี่ยเราก็จะเห็นว่า Gen Y เนี่ย demand feedback จากคนที่เป็นหัวหน้างาน อยากได้การดูแลเอาใจใส่อยากได้คำแนะนำ อยากได้ไอเดียที่ดีๆอยากให้หัวหน้างานผู้จัดการรุ่นก่อนหน้ารับฟังความคิดเห็นของเขาซึ่งเขามีศักยภาพความสามารถสูงมากโอเคไหมครับ การ feedback ก็เลยเป็นเรื่องที่ องค์กรต่างๆให้ความสำคัญโดยเฉพาะเมื่อเราไปดูโมเดลความสำเร็จในการบริหารจัดการของ Google เราก็พบว่า Google มีเครื่องมือที่ทรงพลังอันหนึ่งที่ชื่อว่า CFR ผมเชื่อว่าท่านจะคุ้นเนาะ CFR มันย่อมาอย่างนี้ตัว C มันย่อมาจากคำว่า conversation หมายความว่าพูดคุยเรื่องผลงานกับลูกน้อง F มันย่อมาจากคำว่า feedback ก็หมายความว่าคุยกับลูกน้องอะไรดีไม่ดีจะต้องปรับปรุงแก้ไขอะไรอย่างไรนะครับแล้วก็ R ย่อมาจากคำว่า recognition นะครับผมไม่พูดถึงในรายละเอียดนะครับ พอ เราเริ่ม เห็นแล้วว่าหัวหน้าเนี่ยมีความสำคัญอย่างมากในการที่จะพูดคุยในการที่จะ สื่อสารด้วยการ feedback ให้ลูกน้อง ทำผลงานออกมาให้ดีรวมทั้งการปรับปรุงความ สามารถของตัวเองนะครับ เราก็ จะพัฒนาหัวหน้าเยอะในเรื่องนี้ แต่สิ่งที่ HR จะต้องบอกเป็น training need ให้กับคนที่เป็นวิทยากรที่เราจะเชิญเข้ามาเนี่ย คือ อาจารย์จะต้องมาสอนว่า เทคนิควิธีการที่จะ feedback ให้ได้ผลดีมันควรจะต้องเป็นแบบไหนโอเคไหมครับมีคำแนะนำอะไรหลายๆเรื่องซึ่งผมอยากจะ เอาคำแนะนำพวกนี้ ให้กับ HR ฟัง นะครับ HR ก็จะเก็บข้อมูลพวกนี้สามารถที่จะไปสื่อสารกับอาจารย์กับวิทยากรที่เราจะเชิญมาได้ว่า เวลาที่อาจารย์จะมาเป็นวิทยากรอบรมในหลักสูตรเรื่องการ feedback ให้กับหัวหน้างานให้กับผู้จัดการขององค์กรของเราเนี่ย ก็ควรจะต้องพูดถึงเรื่องนี้ด้วยนะครับเรื่องที่ว่านี้ก็คือ คำแนะนำที่จะทำให้การ feedback เป็นไปอย่างมีพลัง บังเกิดผลหรือมีประสิทธิผลอย่างที่ต้องการโอเคไหมครับ ง่ายๆครับไม่ต้องอิงทฤษฎีอะไรมากมาย เรื่องแรกก็คือ บอกข้อเท็จจริงบอกเรื่องจริงที่เกิดขึ้น และผลกระทบ อย่างตรงไปตรงมา เรื่องจริงที่เกิดขึ้นมันมีทั้งเรื่องที่ดีผลกระทบก็มีเรื่องที่ดีถูกต้องไหมครับเรื่องจริงที่เกิดขึ้นที่น้องทำอาจจะเป็นเรื่องที่ไม่ดีแล้วก็ผลกระทบก็เป็นผลกระทบทางลบก็เป็นไปได้ดังนั้น feedback มันคุยได้ทั้งในมุมที่เป็น positive คือเรื่องดีแล้ว negative มันคุยได้หมดแต่มันควรจะต้องเริ่มต้นจากการที่พูดถึงข้อเท็จจริงนะพูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นจริง โอเคไหมครับ มีรายละเอียดพอสมควรนะครับแล้วก็บอกถึงผลกระทบ ไม่ว่าจะทางบวกหรือทางลบที่เกิดขึ้นด้วยยกตัวอย่างเช่น รายงานที่น้องนำเสนอเมื่อเช้าในที่ประชุม Management Meeting ที่แสดงถึง KPI ประจำเดือนของเราเนี่ย มีข้อมูล X มีข้อมูล Y มีข้อมูล C ที่ ครบถ้วนเรียบร้อยเลย และมันทำให้หน่วยงานอื่นๆเนี่ยเขาเอาข้อมูลจากเราไปใช้ประโยชน์ต่อได้โอเคไหมครับ นี่คือข้อมูลที่พูดถึงเรื่องของข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น เราจะไม่บอกว่าที่นำเสนอข้อมูลเมื่อเช้านี่เยี่ยมมากเลยอะไรเด็ดเยี่ยม อะไรที่นำเสนอแล้วเยี่ยมมันมีข้อมูลเยอะแยะที่จะต้องพูดคุยดังนั้นก็เจาะจงไปเลยเรื่อง X เรื่อง Y เรื่อง Z ก็ว่ากันไป โอเคไหมครับ และอย่าลืมพูดถึงผลกระทบ ที่จะเกิดขึ้นหรือที่เราอยากจะอธิบายจากได้เล่าให้น้องฟังว่าเป็นอย่างไร โอเคไหมครับ 2. สิ่งที่สำคัญมากก็คือ Feedback ที่หัวหน้าให้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นทางบวกหรือทางลบเนี่ยมันต้องอยู่บนเจตนาที่ดีมากๆเลยนะของคนที่เป็นหัวหน้า คือหัวหน้าต้องอยากให้ลูกน้อง เขาเข้าใจเขาได้รู้นะครับเขาเกิดความตระหนัก ว่าเรื่องนี้ถ้ามันไม่ดีจะต้องปรับปรุงแก้ไขอย่างไรเรื่องที่ดีเขาจะต่อยอดอะไรไปยังไงบ้าง ก็เกิดการชื่นชมกัน ดังนั้นมันก็ไม่ใช่แต่แบบทำความเข้าใจเรื่องการ feedback ว่าจะต้องเป็นการตำหนิหรือการลงโทษ นะครับมันสามารถที่จะ มาพูดคุย feedback กันเพื่อที่จะเสริมแรงเสริมกำลังใจกันให้เขาได้พัฒนาตัวเองต่อยอดให้เก่งๆเก่งๆขึ้นไป ก็ได้ถูกต้องไหมครับแต่เจตนามันต้อง โอเคก่อนเนาะ คือถ้าต้องพูด feedback ในเรื่องดีมันไม่ค่อยติดอะไรหรอกแต่ถ้าจะต้องพูดถึง feedback ในเรื่องที่น้องทำงานผิดพลาด เจตนามันต้องอยู่บนพื้นฐานของการที่ต้องการจะให้น้องมันปรับปรุงผลงานปรับปรุงตัวเองปรับปรุงความคิดมุมมองอะไรต่างๆที่มันยังไม่ถูกต้อง ที่เราคิดว่ามันน่าจะต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไข โอเคไหมครับต้องอยู่ที่เจตนาก่อน โอเคไหมครับ อันที่3นะครับ เวลาที่เรา feedback พนักงานเนี่ย ท่านบอกกับอาจารย์ที่ท่านจะเชิญมาสอนเลยว่า ให้ feedback ที่ พูดถึง the future พูดถึงเรื่องในอนาคต ในอนาคตอยากเห็นยังไงอยากให้เป็นอย่างไรนะครับไม่ใช่ย้ำว่าสิ่งที่คุณทำผิดมันผิดยังไงสิ่งที่คุณทำมันไม่เรียบร้อยมันไม่เรียบร้อยยังไง โอเคไหมครับพูดให้ฟังบ้างแต่ไม่ได้ย้ำไปย้ำมาโอเคไหมครับ คือการสื่อสารมันควรต้องการสื่อสารด้วยการ feedback เนี่ย มันควรจะต้องเป็นการพูดเพื่อโน้มนำไปสู่ วันข้างหน้าว่ามันจะต้องเป็นแบบนั้นมันจะต้องเป็นแบบนี้เราอยากให้คุณเป็นอย่างโน้นหรืออยากให้คุณเป็นอย่างนั้น และเราจะสนับสนุนเราจะคอย support คุณในฐานะที่เป็นน้องเราเนี่ยอย่างไรบ้างมันควรจะเป็นแบบนี้มากกว่า โอเคไหมครับ อันถัดมาครับ คือ เวลาที่จะสอนหรืออบรมเรื่อง feedback เนี่ย feedback ทางบวกมันก็มีเครื่องมือแนวหนึ่งนะ feedback ในเชิงติ มันก็มีเครื่องมือแนวหนึ่งนะ ก็คุยกับอาจารย์ให้ชัดเจนว่า จะใช้เครื่องมืออะไร ในการมาแนะนำอย่างเช่นถ้าเป็น you message ก็เป็น feedback ในทางลบที่เรียกว่า negative feedback ถ้าเป็น I message ก็เป็น feedback ในทางบวกอย่างเงี้ยครับ ก็อยู่ที่ว่า จะให้เขาเรียนรู้แบบไหน ดังนั้นHR ต้องทำการบ้านนิดนึงโอเคไหมครับว่าเครื่องมือไหนที่มันน่าจะเหมาะ กับองค์กรของเราเทคนิควิธีการ feedback แบบไหนที่มันน่าจะเหมาะกับองค์กรของเราอย่าง EP ที่ผมคุยฟังไปก่อนหน้าว่า feedback แบบที่เป็น sandwich เทคนิคเนี่ยมันไม่ค่อย work แหละ มีงานวิจัยอยู่ที่มาพูดถึงเรื่องพวกนี้ซึ่งผมคุยฟังไปแล้วนะท่านไปตามดูใน EP ก่อนหน้าได้นะครับ ดังนั้นมันก็ไม่ควรต้องหยิบเรื่องนี้มาหรือถ้าอาจารย์เขาเสนอมาว่าเขาจะใช้เทคนิค feedback แบบแซนด์วิชหรือแฮมเบอร์เกอร์ท่านก็บอกว่าอาจารย์เท่าที่ได้ยินได้ฟังมามันไม่ค่อย work ลองเปลี่ยนวิธีการอย่างอื่นเถอะ โอเคไหมครับ ก็น่าจะโอเคมากขึ้นนะครับ แน่นอนครับพอมาเป็น negative พอมาเป็น positive feedback เนี่ย มันก็ต้องมีคำแนะนำ กับผู้เรียนนะ กับหัวหน้างานกับผู้จัดการในองค์กรของเราว่า feedback แบบ negative ใช้เครื่องมือแบบนี้ ใช้ในสถานการณ์อย่างนี้อย่างนี้ feedback แบบ positive ใช้เครื่องมืออย่างนี้ในสถานการณ์แบบนี้แบบนี้แล้วมีการฝึกปฏิบัติกันโอเคไหมครับมีการแนะนำโดยวิทยากรว่าที่พูดมามันเป็นอะไรอย่างไร ดังนั้นเมื่อจะฝึกเรื่องการ feedback ผมว่าวันเดียวไม่พอหรอกเอาจริง มันควรจะต้องมีการมา follow up โอเคไหมครับมีการสอนมีการฝึกในห้องแล้วก็ให้เขาไปทำจริงแล้วก็มา follow up กันจริงๆจังๆว่าจะเป็นแบบไหนคือเราต้องการฝึกคนให้เกิดทักษะมันไม่ใช่อบรมเสร็จแล้วมันจะเกิดเลยจริงไหม นี่คือเรื่องที่4โอเคไหมครับ เรื่องที่5เรื่องสุดท้ายก็คือ เวลาที่จะ feedback เรื่องใดเนี่ย ท่านควรจะต้องบอกกับอาจารย์ว่าอาจารย์ต้องแนะนำ คนที่เป็นหัวหน้างานคนที่เป็นผู้จัดการเนี่ย เขาตั้งเป้าหมายผลลัพธ์ ที่ต้องการจากการ feedback ให้ดี โอเคไหมครับ HR ต้องดูให้ดี คือเวลาเราทำอะไรเนี่ย ท่านจะคุ้นว่า มันจะต้องมีการเช็คมีการตรวจสอบแล้วก็มีการ act คือมีการรีวิวปรับเปลี่ยนให้มันดีขึ้นถูกต้องไหมครับ เราเรียกว่ามันก็ต้องมีการ PDCA ใช่ไหมครับ ก่อนหน้ามันก็ต้องมีการวางแผนกันก่อนถูกต้องไหมครับว่าจะ feedback กับน้องเรื่องอะไรลงมือ feedback กับน้องไปแล้วก็ลองตรวจสอบดูว่าน้องเข้าใจในสิ่งที่เรา feedback มากน้อยแค่ไหนแล้วก็ลองทบทวนดูซิว่าสิ่งไหนที่น้องยังทำผิดพลาดคลาดเคลื่อนไปหรือยังไม่ตรงอย่างที่เราต้องการ PDCA มันก็อยู่ในทุกอณูของการทำงานของเรานั่นแหละหากต้องการทำงานให้มันได้ประสิทธิภาพทำงานให้มันได้มาตรฐานนะ โอเคไหมครับมันก็ไม่ได้แตกต่างกันหรอกดังนั้นเนี่ย ท่านจะต้องให้อาจารย์มาแนะนำว่า เราต้องการ ให้เกิดพฤติกรรมอะไรหลังจาก feedback และหัวหน้างานเขา คนที่เขา feedback เนี่ยคือผู้จัดการคือหัวหน้างานเนี่ย เขาจะต้องกำหนดพฤติกรรม ที่พึงประสงค์ขึ้นมาก่อน แล้วหลังจากนั้นก็ไป observe พฤติกรรมของน้องออกมาว่ามันได้อย่างนี้หรือเปล่า โอเคไหมครับผมว่าแบบนี้น่าจะลงตัวมากกว่าผมเชื่อว่าท่านจะเห็นภาพนะครับว่าเมื่อหัวหน้างานเมื่อผู้จัดการที่เรา ดึงตัวเขาให้เสียเวลาวันสองวันเนี่ยมาอบรมเรื่องการ feedback ให้เขาเอาทักษะความสามารถพวกนี้เอาไปทำงานในชีวิตของเขาเนี่ยมันไม่ใช่แต่ว่า จะอบรมให้มันจบๆนะท่านจะต้องบอกท่านจะต้องคิดท่านจะต้องดูให้ดีว่า เราจะเอา tools แล้วจะเอาเทคนิควิธีการอะไรยังไงมาใช้มันจึงจะเหมาะกับบริบทขององค์กรของเราอาจารย์เขาไม่มีทางรู้หรอกว่าคนในองค์กรของเรา มันเป็นแบบไหนขีดความสามารถในการพูดคุยสื่อสารคนในองค์กรของเราเป็นแบบไหนเขาอาจจะมาแบบเวอร์วังอลังการมากในขณะที่คนของเราเนี่ย เราไม่ได้แบบ ไฮโซไฮซออะไรขนาดนั้นโอเคไหมครับดังนั้นเนี่ย เรา HR เนี่ย เราเป็นคนที่ต้องเตรียมข้อมูลพวกนี้และบอกกับอาจารย์เขาที่เขาจะมาสอนเรื่องการ feedback ให้เป็น training need ที่ชัดเจน โอเคไหมครับก็จะช่วยให้เวลาที่ท่านจะต้องพัฒนาคนในองค์กรของเราในเรื่องของการ feedback ก็จะมีประสิทธิภาพมากเกิน5คำแนะนำเนี่ย ผมเชื่อว่าเป็นเรื่องเบื้องต้นเท่านั้นเองและก็เชื่อว่าท่านก็ทราบอยู่แล้วแหละนะครับเพียงแต่ว่าเราคงต้องหยิบมันมาทำจริงๆจังๆแล้วนะครับ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟัง HR Companion Podcast พบกันใน episode หน้าครับ สวัสดีครับ